หน่วยปฏิบัติการชุดล่าสังหารตอน เนินฉลามเนินเลือด ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของคิม ซากัส ตอนที่ 27 แนวรุกของเวียดกงต้องหยุดสนิทเมื่อการระดมยิงอย่างบ้าระห่ำของฝ่ายตั้งรับไม่มีทีท่าว่าจะลดปริมาณลงสปุกกี้ที่บินวนเวียนเทกระสุนลงมารอบแล้วรอบเล่าไม่รู้เหมือนกันว่ามันเอากระสุนมาจากไหนตั้งมากตั้งหมาย แต่ละเครื่องแต่ละลำบินแล้วยิงลงมานับเป็นสิบสิบรอบก็ยังจะบินต่อไปอยู่อีกจ่าดาวเหนือสะกิดพันตรีโรเจอร์เพื่อจะสอบถามบางอย่างเมื่อเห็นว่าเป้าหมายเริ่มจะหมดไป เมเจอร์น่าจะลองถามเรนโบว์ดูหน่อยกระสุนพวกเขายังเหลืออีกมากน้อยแค่ไหนหรือว่ายิงสนับสนุนได้อีกนานเท่าไหร่ครับ ถามทำไมพวกนี้มายิงแล้วมันก็ยิงกันจนหมดลำนั่นแหละก็นั่นนะสิแต่ผมกลัวว่ายิงหมดลำก็แล้วกระสุนหมดแต่ศัตรูไม่หมดนะสิครับงั้นเดี๋ยวผมถามดูก่อน เฮ้เรนโบว์คุณยังเหลือกระสุนอีกมากไหมก็พอที่จะยิงให้คุณนั่นแหละแซมสันก็นั่นนะสิถือว่าพอนะคุณยังมีสักแค่ไหนเล่าคงยิงได้อีกสัก 2-3 รอบนะแซมสัน คำตอบนั้นจ่าดาวเหนือได้ยินจากวิทยุของตัวเองด้วยเอามือตบไหล่พันตรีโรเจอร์แล้วพูดวิทยุเสียเองเพราะคิดว่าไม่มีเวลาอีกแล้ว โอเคเรนโบว์ต่อไปนี้คุณเอาอย่างนี้นะให้ทุกเรนโบว์หยุดยิงก่อนหยุดยิง สิ้นคำสั่งเสียงปืนจากอากาศพลันเงียบลงทันทีจ่าดาวเหนือต้องสั่งหยุดอย่างทันทีทันใดเพราะห่วงจำนวนกระสุนที่เหลือจะไม่เพียงพอกับการรับสถานการณ์ขั้นต่อไป แล้วจึงว่าต่อ โอเคขอบคุณมากต่อไปเนี่ยขอให้ทุกๆเรนโบว์บินวนเวียนต่อไปก่อนการยิงให้เลือกยิงเฉพาะเป้าหมายที่แน่ใจเท่านั้นตอนนี้ AVC มันรู้แล้วว่ากระสุนของคุณยังเหลืออีกไม่มากนักหรอกตอนนี้มันหยุดการเคลื่อนที่แล้วด้วยมันกำลังรอให้กระสุนของคุณหมดก่อนมันจึงจะลุกใหญ่อีกครั้งพอถึงตอนนั้นคุณคงมองออกนะว่าอะไรจะเกิดขึ้นบ้างกับพวกผมอีกไม่เกิน30นาทีนี้พวกในค่ายที่เนินฉลามของมันจะออกมาเสริมคราวนี้ผมเชื่อว่ามันต้องออกมาอีกไม่ต่ำกว่า200คุณต้องให้ผมบอกไหมอะไรเป็นอะไร จ่าดาวเหนือต้องหยุดพูดกลางคันเพื่อชี้เป้าหมายที่กำลังคลืบคลานขึ้นมาให้พันตรีโรเจอร์เป็นคนจัดการแทนในขณะเดียวกันที่เสียงร้องของคนบาดเจ็บก็ดังขึ้นมาจากทางด้านอื่นด้วยจ่าดาวเหนือต้องละความสนใจนั้นออกมาแล้วว่าต่อกับเรนโบว์ เรนโบว์ ผมต้องการเรนโบว์ชุดต่อไป1หรือ2ชุดเอาชุดละ3เครื่องก็พอแล้วผมต้องการให้เขามาถึงที่นี่ก่อนที่กระสุนนัดสุดท้ายของคุณจะหมดไปเพื่อให้การยิงครั้งนี้เป็นไปอย่างต่อเนื่องจนกว่าพวกผมจะถอนตัวออกจากที่นี่ได้คุณขัดข้องไหมที่จะติดต่อเรื่องนี้ไปที่บก.ให้ที นักบินเข้าใจในความหมายและความต้องการของจ่าดาวเหนือทันทีใจนั้นเขายอมรับว่ามองข้ามเรื่องนี้ไปนับเป็นความผิดพลาดอย่างถนัด VC ไม่ได้มีเพียงคนเดียวแล้วก็ไม่ใช่ว่ามันจะรบไม่เป็นมันก็เคยมีประสบการณ์ในการรบมาอย่างโชคโชนพอสมควรการที่มันต้องมาพลาดท่าเสียทีคราวนี้ก็เพราะความได้เปรียบเสียเปรียบทางภูมิประเทศและอาวุธที่ทรงประสิทธิภาพกว่านั่นเอง แม้กระนั้นมันก็ยังไม่คิดที่จะถอนตัวออกจากพื้นที่การรบแต่อย่างใดหัวใจมันยังแกร่งแม้บางครั้งขวัญและกำลังใจมันจะลดลงไปบ้างแต่ก็คงเป็นเพียงชั่วครู่หลังจากนั้นไม่นานมันก็สามารถทำใจได้แล้วลุกชาร์จขึ้นมาใหม่ได้อย่างเคยสปุกกี้ทั้ง5ลำยังคลางกระหึ่มบินวนเวียนอยู่ที่เดิมยังไม่ลดละนานๆครั้งดอกันเนอร์ยิงกระสุนลงไปทีเมื่อเห็นร่างคนกำลังวิ่งอยู่เบื้องล่างเป็นการยิงอย่างจงใจและบรรจงผลที่ออกมาจึงเป็นที่น่าพอใจ เวียดกงอีก 3-4 คนตลอดทั้งแนวต้องมีอันหมดสภาพไปอีกพร้อมๆกับพวกตั้งรับที่กระหน่ำยิงลงไปยังไม่ยั้งเหมือนกันสุมไม้ที่คิดว่ากระสุนจะสามารถแหวกลอดเข้าไปได้ต้องยิงเข้าใส่ทันทีซึ่งก็นับว่าได้ผลอยู่บ้างเพราะเวียดกงหลายคนต้องออกมาดิ้นตายข้างนอกเมื่อโดนกระสุนหัวระเบิดทะลุทะลวงผ่านแมกไม้เข้าหาร่างของมัน โอเคแซมสันนอสตาสิ่งที่คุณต้องการจะมาถึงที่นี่ใน15นาทีนี้คุณเตรียมแผนงานไว้ให้เขาได้เลยขอบคุณมากเรนโบว์ตอนนี้ผมยังไม่ไปไหนแล้วนะผมไม่อยากไปเสี่ยงแลกชีวิตกับไอ้พวกเดนตาย VC พวกนี้เดี๋ยวผมจะเก็บมันไม่ให้มาขวางทางเดินผมเลยแม้แต่คนเดียวสำหรับเรนโบว์ชุดใหม่ที่จะมาผมจะให้เขาหาทางสกัดกั้นพวกที่ออกจากค่ายมาเท่านั้นแหละโอเค good idea นอสตาผมเห็นด้วยไม่มีปัญหาเรนโบว์กูดหรือไม่กูดมันก็ต้องเล่นไม้นี้ไปก่อนส่วนเรื่องอื่นตอนนี้ผมยังคิดอะไรไม่ออกถ้าคิดออกแล้วจะบอกคุณอีกที ทั้งสองเงียบวิทยุไปแล้วหันไปทำหน้าที่ของตนเรนโบว์ระดมยิงลงมาอย่างประปรายต่อเมื่อพบเห็นการเคลื่อนที่ของคนข้างล่างและอยู่ในระยะที่ห่างจากแนววางตัวของฝ่ายตั้งรับอย่างพอเพียง จ่าดาวเหนือลุกจากที่เดินไปทางฝั่งตรงข้ามของยอดเนินเป็นการเดินที่ปกติไม่ได้มีความหวั่นเกรงว่าเวียดกงมันจะยิงขึ้นมาสักเล็กน้อยที่มั่นใจก็เพราะไอ้เวียดกงนั้นมันคงไม่มีปืนที่ยิงแล้ววิถีกระสุนโค้งขึ้นมาถูกตัวเขาได้นั่นเอง เหลือบเห็นสิบเอกอดีตเชลยทั้งสองคนที่หมอบราบอยู่กับพื้นหลุมเพียงแวบเดียวของสายตานั้นบ่งบอกว่าทั้งสองคนต้องยอมรับที่ได้ตกเป็นหนี้ชีวิตแก่เขาจนยากที่จะทดแทนได้ สภาพของการรบที่แสนจะรุนแรงแบบนี้หากไม่ได้รับการคุ้มกันจากนักล่ารับจ้างชุดนี้เสียแล้วเขาย่อมไม่มีชีวิตที่จะรอดกลับไปแน่จ่าดาวเหนือไม่สนใจในสายตาที่วิงวอนนั้นแม้จะรู้ว่าเขาคือนักเรียนทหารปืนใหญ่รุ่นน้องที่จบมาจากสถาบันเดียวกันก็ตาม คำพูดของผบ.พันที่ปรามาสนั้นยังก้องอยู่ในหูยังไม่ถึงเวลาที่จะมาคิดเรื่องนี้จ่าดาวเหนือพาไปทางลูกทีมทันทีเลี้ยวขวาไปที่ไอเชษกับไอหมนประจำอยู่ พี่เมื่อกี้เห็นอยู่สองคนไอ้คู่นี้มันไวน่าดูเลยไวไงวะนั่นพี่ดูนู่นผมกับไอ้มนซัดไปคนละ3 นัดยังหยุดไม่ได้เลยพี่ลองไหม ไอ้เชษว่ามาพอดีเวียดกงสองคนตามที่มันจับตามมานานโผล่ขึ้นมาตามแนวที่กำบังให้เห็นพอดีทั้งสองมือสังหารพยายามหลายนัดแล้วแต่ยังไม่ถึงคราวที่มันจะต้องตายก็เลยยังรอดไปได้ตอนท้ายยังมีการท้าทายหัวหน้าให้ลองดูบ้าง จ่าดาวเหนือไม่ว่าอะไรสายตาที่เห็นเวียดกงสองคนนั้นหายเข้าไปในหลืบหินก็พอจะรู้แล้วว่าควรจัดการกับมันยังไงดีหันมายิ้มให้กับลูกน้องแล้วจึงบอกมัน แค่นี้ไม่พอมือกูหรอกเอางี้กูบอกให้ตอนนี้มันรู้แล้วว่าเราอยู่บนยอดเนินนี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นป่วยการที่จะไปปิดบังเรื่องนี้ไอ้ชาติมึงถอยไปตรงนู้นแล้วเอา40มิลลิเมตรแก๊สน้ำตาซัดลงไปเผลอๆกูว่าไม่ใช่สองคนนี้หรอกไอ้คนอื่นน่ะอาจออกให้มึงซัดเล่นด้วยเอางั้นเลยนะพี่ เอางั้นสิวะไอ้ชาติดำเนินการทันทีมันชาร์จออกจากหลุมที่กำบังตรงนั้นหลบขวาเล็กน้อยยึดใต้โคนไม้ใหญ่แปะลำตัวเข้าไปพิงเป็นหลักในการช่วยเล็ง M203 ที่มี M79 อยู่ใต้ลำกล้อง M16 บรรจุกระสุนแก๊สน้ำตาพร้อมแล้วไอ้ชาติตั้งระยะยิง120 เมตรเล็งประณีตทันที ด้วยเวลาไม่นานนักกระสุนนัดนั้นก็ลั่นออกไป เพียงนัดเดียวจากการเล็งที่ประณีตโดยกล้องเล็งที่ขยาย 16 เท่ากระสุนระเบิดขนาด 40 มิลลิเมตรที่ภายในบรรจุแก๊สน้ำตาก็ระเบิดขึ้นสายลมที่พัดลงต่ำช่วยพาให้กลุ่มควันสีขาวนั้นลอยออกจากเนินลงสู่พื้นล่างทันทีได้ผลตามคาดเมื่อไอเวียดกงสองคนนั้นมีอาการไอแคกๆเอามือปิดหน้าปิดตาวิ่งออกมาอย่างไม่คิดชีวิตความเจ็บแสบที่ลูกในตามันคงจะทนไม่ไหวจริงๆจึงลืมไปว่าภายนอกมีความตายรอรับมันอยู่ อ้ออ้อเหี้ยกูอดเลยไอชาตินึกฉุนอยู่ในใจเมื่อไอ้มนที่จับคู่กันมาตลอดเป็นคนจัดการเด็ดชีพเวียดกงสองคนนั่นเสียเองแทนที่จะเหลือไว้ให้มันบ้างจ่าดาวเหนือหัวเราะด้วยความชอบใจ ไม่ต้องห่วงหรอกชาตินู่นขวาไปหน่อยนู่นเอา จ่าดาวเหนือชี้บอกเมื่อเวียดกงอีกคนต้องโดนเข้ากับฤทธิ์แก๊สน้ำตาตาลีตะเหลือกออกจากที่กำบังยังไม่คิดชีวิตไอชาติโดดเข้าที่กำบังทันทีแต่ช้าไปเสียแล้วโอ้ อดอีกูไอวิทย์ไอส้นตีนของกูเรื่องของกูไอวิทย์ไม่สนใจว่าไอชาติจะด่ายังไงกลับสนใจอยู่แต่ที่ด้านหน้าในยามที่แก๊สน้ำตากำลังกระจายแบบนี้เชื่อว่าเดี๋ยวต้องมีคนตาบอดหลงออกมาบ้างเป็นแน่ ครั้งแรกที่อากาดังขึ้นมาหลังจากที่พวกมันเองตายไปเกือบจะหมดอยู่แล้วมันทำอย่างนั้นนะถูกต้องแล้วระยะที่ห่างเกือบ100 เมตรกับตำแหน่งที่มีเสียง M79 นั้นเป็นจุดที่มันตอบโต้มาไม่ต้องห่วงเลยว่าเมื่อเสียงอาก้าดังมาอย่างนั้นมันเหมือนเป็นการท้าทายกันนักล่ารับจ้างจ้องมองหนักขึ้นอีกเพื่อที่จะหาที่ซ่อนตัวของพวกมันให้ได้ คราวนี้อาก้าดังระงมจนรอบทิศทางในระยะที่ห่างพอๆกันนักล่ารับจ้างยิ้มออกมาได้เมื่อไม่นึกว่าเวียดกงมันจะโง่ขนาดกล้าเปิดเผยที่ตั้งของตัวเองออกมาณเบื้องล่างที่มีแต่ความเสียเปรียบทางชัยภูมิแบบนี้ อ้ออ้อ แม้แต่ระยะ500 เมตรมือระดับอาชีพอย่างพวกเขายังปลิดชีพมันได้แล้วนับประสาอะไรกับระยะแค่100 เมตรเพียงเท่านี้เวียดกงที่มีที่กำบังทางด้านหน้าแต่ด้านข้างกลับเปิดโล่งเลยโดนเขาอีกจนได้คราวนี้เสียงอากาพลันลดลงอย่างเห็นได้ชัดสปุกกี้ที่ยังคงวนเวียนสาดกระสุนลงมาเป็นบางครั้งมาตอนนี้ดูเหมือนการยิงนั้นจะไม่ค่อยได้ผลเสียแล้วเมื่อระยะห่างของเป้าหมายกับแนววางตัวของพวกนักล่ารับจ้างมันใกล้เข้ามาแล้วพันตรีโรเจอร์จึงสั่งการทันที เรนโบว์ผมว่าตอนนี้คุณหยุดยิงได้แล้วผมว่าคุณไปดูเพื่อนคุณที่ตกเมื่อกี้ดีกว่าดูซิมีทางไหนช่วยอะไรเขาได้บ้างแล้วก็ดูซิว่าไอ้พวกในค่ายที่มันจะออกมาเสริมอ่ะมันมากันหรือยังถ้ามาแล้วก็ผมยกให้คุณเลยโอเคไหม ไม่มีอะไรที่จะไม่โอเคสปุกกี้ล้ำหน้าดึงตัวออกไปทันทีโดยการวกออกให้ห่างจากจุดที่ตั้งของปืนกล 20 มิลลิเมตรกระบอกนั้นตอนนี้ไม่มีใครรู้ว่าพวกที่จะมาเสริมกำลังนั้นจะมาจากทางไหนกันแน่แม้แต่พวกนักล่ารับจ้างเองก็เถอะทั้งหมดนี้อาศัยข้อมูลเดิมเกี่ยวกับเนินฉลามที่เคยเป็นรังใหญ่ของเหล่าเวียดกงซึ่งเชื่อแน่ว่าที่นั่นยังคงมีพวกมันฝังตัวอยู่ เมื่อเสียงฮอเงียบไปทุกคนจึงสามารถได้ยินเสียงอากาชัดเจนขึ้นบางครั้งเสียงคนที่วิ่งเร็วดังสวบสวบเข้าไปในซุ้มไม้หรือแม้แต่เสียงก้อนหินก้อนดินที่ร่วงพลูเมื่อถูกเหยียบถูกเขี่ย ยิ้มเครียดตรงมุมปากกับสายตาที่จดจ้องไปยังตำแหน่งราวกับแมวเตรียมตะปบหนูน้อยจ่าดาวเหนือเตรียมเร่งสถานการณ์ขึ้นอีก แก๊สน้ำตาสักลูกสองลูกแบบประชาติสิวะพวกเรา คราวนี้เล่นตะโกนสั่งไม่ได้กลัวเกรงศักดิ์ศรีกันเลยแม้แต่น้อยทั้งนี้และทั้งนั้นพวกนักล่ารับจ้างก็ต้องการจะให้มันยิงตอบโต้ขึ้นมาด้วยซ้ำเพราะจะได้รู้ที่ตั้งของมัน และแล้วเสียงระเบิดขนาด 40 มิลลิเมตรก็ดังขึ้น แก๊สน้ำตานับ10ลูกระเบิดขึ้นเกือบจะพร้อมกันกลุ่มควันสีเขียวที่คิดว่าเมื่อมองทางอากาศแล้วคงจะเห็นเป็นจุดเรียงต่อๆกันเป็นรูปวงกลมทุกนัดใช้ระยะ100 เมตรกว่าๆเป็นระยะยิงทั้งสิ้นได้ผลจริงๆ M203 ที่กลับมาอยู่ในตำแหน่ง M16 อีกครั้งเกือบจะครบทุกกระบอกถ้าไม่นับที่ของจ่าดาวเหนือต่างยิงออกพร้อมๆกันเมื่อที่หมายปรากฏความเชื่องช้าของเวียดกงที่มันเหมือนกับคนตาบอดอยู่แล้วจึงไม่ยากที่จะเล็งแล้วยิงผลปรากฏว่าเวียดกงนับ10คนรอบนั้นต้องจบเกมชีวิตลงอย่างน่าอเนจอนาถ ชุดที่2ตามไปอีกในเวลาไล่เลี่ยกันเมื่อคนที่โดนแก๊สทีหลังเพิ่งจะออกมาสภาพมันก็ไม่ได้แตกต่างไปจากพวกแรกเท่าไหร่นักแต่ที่เหมือนกันที่สุดก็คือความตายที่ไม่มีใครรอดไปได้เมเจอร์คิดว่ามันยังเหลือรอดสักกี่คนเนี่ยจ่าดาวเหนือถามแบบเปรยๆเพราะไม่รู้จะพูดอะไร ผมว่าไม่เกิน30ผมว่า20ทั้งสองคนมีความเห็นไม่ตรงกันในเรื่องของจำนวนแต่ก็ไม่ใช่เรื่องสลักสำคัญอะไรเพราะมันมีค่าพอๆกันนั่นแหละหากจะทำอะไรลงไปสักอย่าง